บทสาธยาย เรื่อง อนุปนาหิสูตร การไม่ผูกโกรธ การปลดปล่อยตนเองสู่อิสรภาพ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค มาตุคามสังยุต ในย่อหน้าที่ 480 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาอนุปนาหิสูตร ซึ่งเป็นธรรมบรรยายในฝ่ายกุศล มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า อนุปนาหิ ในชื่อพระสูตรนี้ หมายถึง ผู้ไม่ผูกโกรธ หรือผู้ไม่ผูกเวร พระสูตรนี้เป็นธรรมะฝ่ายสว่าง ที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ท่านพระอนุรุทธะอีกครั้งหนึ่ง โดยทรงแสดงถึงคุณธรรมอันประเสริฐอีกประการหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องหมายของผู้มีจิตใจสูงส่ง และเป็นหนทางโดยตรงไปสู่สุคติภูมิ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ท่านพระอนุรุทธะว่า ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ธรรมห้าประการนั้นเป็นไฉน คือเป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีหิริ เป็นผู้มีโอตตัปปะ เป็นผู้ไม่ผูกโกรธ และเป็นผู้มีปัญญา ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. คุณค่าของการไม่ผูกโกรธ พระพุทธองค์ได้ทรงยกย่องการไม่ผูกโกรธ หรืออนุปนาหะ ขึ้นมาเป็นหนึ่งในคุณธรรมหลัก ที่จะนำพาบุคคลไปสู่สุคติโลกสวรรค์ การไม่ผูกโกรธนั้นเป็นคุณธรรมที่ประณีตและสูงส่งกว่าการไม่โกรธขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง การไม่โกรธอาจหมายถึงการมีขันติอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ไม่น่าพอใจ แต่การไม่ผูกโกรธหมายถึง แม้ความโกรธจะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่บุคคลนั้นมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของมัน และสามารถสลัดทิ้งความโกรธนั้นไปจากใจได้ ไม่ได้เก็บเอามาผูกเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีก จิตใจของผู้ไม่ผูกโกรธจึงเป็นจิตที่สะอาด โปร่งเบา และเป็นอิสระจากเครื่องพันธนาการคือความอาฆาตพยาบาท 2. อภัยทาน คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หัวใจของการไม่ผูกโกรธก็คือการให้อภัย การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับว่าการกระทำของอีกฝ่ายนั้นถูกต้อง แต่หมายถึงการที่เราตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากความทุกข์ที่เกิดจากความโกรธนั้น การผูกโกรธไว้ก็เปรียบเสมือนการดื่มยาพิษ แล้วหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งตาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนที่กำลังทนทุกข์ทรมานจากพิษนั้น ก็คือตัวเราเอง การให้อภัยจึงเป็นการเยียวยารักษาบาดแผลในใจของตนเองก่อนเป็นอันดับแรก เป็นการให้อภัยทาน ซึ่งเป็นการให้ที่สูงส่ง คือการมอบความไม่มีเวร การมอบความไม่มีภัย การมอบความไม่เบียดเบียนให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง เริ่มต้นจากการไม่เบียดเบียนจิตใจของตนเองด้วยไฟแห่งความพยาบาท 3. ปัญญาคือเครื่องมือในการละความผูกโกรธ การที่เราจะสามารถละความผูกโกรธได้นั้นจำเป็นต้องอาศัยปัญญา ซึ่งเป็นคุณธรรมข้อสุดท้ายที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ปัญญาในที่นี้คือการพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง พิจารณาเห็นโทษของความผูกโกรธว่ามันเผาลนจิตใจเราอย่างไร มันปิดกั้นความสุขและความดีงามของเราอย่างไร พิจารณาเห็นกฎแห่งกรรม ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เขาทำกรรมใดย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเอง เราไม่จำเป็นต้องไปเป็นผู้พิพากษาหรือลงโทษใคร พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การเก็บเอาอดีตที่เลวร้ายมาทำร้ายตัวเองในปัจจุบันนั้น เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าเลย เมื่อปัญญาพิจารณาเห็นความจริงเช่นนี้แล้ว จิตใจย่อมคลายจากความยึดมั่นถือมั่น และสามารถปล่อยวางความโกรธแค้นนั้นได้อย่างง่ายดาย จิตที่ประกอบด้วยเมตตาและปัญญาเช่นนี้ ย่อมเป็นจิตที่สูงส่ง และมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าอย่างแน่นอน ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร